เปิบ 2,000 เหรียญวาคิรี ปึกปึกปึก หรือประมาณ 660,000 นะฮะถ้าขอทีแรกไปเลยก็ดีนะครับจะได้ สบายใจ
เฮ้ยถ้าคีย์แรกออกนี่โคตรก๊อตอะ
ดูทีแรกกันขอบัตรแบ็ค บัตรแบ็คไป Easycard เติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยทันใจสายกาชา ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับบอกเลย Easy มากสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel MellowMae นะฮะและวันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม ROX Next Generation กันอีกแล้วนะครับ กลับมาอยู่กันที่ตัวแม่ค้านะฮะวันนี้เราพักเรื่องตีบวกกันไปสักพักละกันนะครับตามปกวันนี้เราจะมาสุ่มหาปากเลือดกันนะฮะหรือ Blood Black นั่นเองนะฮะ วันนี้ผมจะมาลองให้เพื่อนๆดูก่อนนะว่า Blood Black เนี่ย ราคาในตลาดตอนนี้ที่มีขายอยู่ประมาณ2 ล้าน 4นะฮะ เวลาเราสุ่ม1ครั้งเนี่ยมันจะใช้ประมาณ 2,000 เหรียญวาคิรีนะ นี่ เปิบ 2,000 เหรียญวาคิรี ปึกปึกปึก หรือประมาณ 660,000นะฮะถ้าเราย่อย1ครั้งเวลาเราเปิดผ้าใช่ไหมเราไม่ได้ปากเลือดมันจะย่อยได้ 1,000 ก็เท่ากับว่ามันจะเป็นประมาณ 330,000 ก็สมมติว่าครั้งละ 300,000 ใช่ไหมครั้งแรก 600,000 ก็2ครั้งที่2ก็เป็นล้านล้าน 3 ล้าน 6 ล้าน 9อะไรประมาณนี้นะฮะ เท่ากับว่าถ้าเราจะสุ่มให้ได้กำไรเนี่ยก็คือต้องออกก่อนอย่างน้อยๆก่อนครั้งที่6ครั้งที่6นี่คือเสมอตัวนะฮะ วันนี้เราจะมาลองสุ่มกันนะฮะกับเงิน2 ล้าน 5ที่มีมาดูว่าจะได้ปากเลือดก่อนครั้งที่6หรือเปล่า และแน่นอนนะคอนเทนต์แบบนี้เพื่อนๆมีเพื่อนๆให้กำลังใจสวัสดีคนดูหน่อยครับ
สวัสดีครับ
ดีครับ
ค่ะ
พร้อมหรือยังอย่างน้อย6ครั้งนะถึงจะกำไรนะ ถ้าเกินกว่านี้ก็คือชิบหายหรือถ้าหมด2 ล้าน 5ไม่ได้ก็คือโคตรซวย บอกเลยว่าคอนเทนต์นี้เกิดขึ้นในเวลาไม่เกิน10นาทีแล้วก็ตัดสินใจหันมาที่ตู้กันเลยนะฮะ <laughs> มาตอนนี้เรามีอยู่184เหรียญนะฮะต้องซื้ออีกเท่าไหร่วะ 1,816 เหรียญโอเค ดึงก่อนเลยนะครับ 1,816 เหรียญ ต้องได้ก่อน6ครั้งนะครับ ขอครั้งแรกเลยจะดีที่สุด เป็นไปได้ไหมที่ผมรู้จักก็มีพี่แบงค์คนเดียวเท่านั้นที่ได้แต่ครั้งแรก
เฮ้ยเราด้วย
อีกแล้วเหรอ
เราด้วย
อ๋อเหรอคุณเน็ตด้วยโอ้โหเอาแนวอะไรดีพี่แบงค์ตอนนี้พี่แบงค์เปิดแนวไหน
โอ้ยไม่ได้จำแล้วผ่านมาตั้งนานแล้ว
เฮ้ยวัดดวงงั้นไปเลยละกัน มา มีทั้งหมด8ชิ้นนะฮะเราต้องการแค่อันนี้อันเดียวเท่านั้นเลย <coughs> มาครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาปุ๊บไป ลองสัก6จึกแล้วกัน6จึกก่อน ขอทีแรกไปเลยก็ดีนะครับจะได้ สบายใจ
เอทีแรกออกนี่โคตรกรอบอะ
ดูทีแรกกันขอบัตรแบ็ค บัตรแบ็คไป บัตรเฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ยจบ
เฮ้ย อุ้ย
จบเลย
อุ้ย
เฮ้ยจบเลย
อุ้ย ตายแล้ว
ไปแล้ว
ตายแล้วคลิปนี้ยังไม่ถึง4 นาทีเลย โอ้ยเพื่อนๆโอ้ยสุดจัด โอ้ยสุดเกิน อุ้ยมันอะไรจะขนาดนั้น
เฮ้ย ไม่มีการลงทุนอะไรที่คุ้มไปกว่านี้แล้วตอนเนี้ย
อุ้ยตอนนี้เรารู้จักคนที่ได้ครั้งแรกคนเดียวนอกจากพี่แบงค์กับคุณเน็ตนั่นก็คือ MellowMae นะฮะโอ้โห เอาว่ะ โอ้โห ไปต่อไม่ถูกเลยว่ะเพื่อนๆ
แล้ว พี่ปอนคืออะไร
เออ พี่ไม่กล้านะหมุนเบามาทีละทีพี่ก็ไม่กล้า
โอ้ยผมช็อกจริงว่ะ แม่งมาทีแรกเลยว่ะ
คุ้มแล้ว คุ้มโคตรคุ้มแล้ว
คุ้มจริงอย่างนี้คุ้มมาก
แนวอะไรอ่ะ
แนว3 นะฮะ
ปันแนวอะไรอ่ะ
แนว3 ครับเวลาสี่ทุ่มครึ่ง
โอ้
<laughs> โอ้โหอย่างที่ผมคำนวณไว้ให้นะเพื่อนๆก็คือต้องได้ก่อน6ครั้งนะอันนี้ครั้งแรกถือว่าคุ้มสุดๆนะฮะ
โจทย์ก่อนโจทย์ก่อน
<laughs> ไม่มีอันไหนจะพูดต่อจริงๆ
เอ้ยลองอีกครั้งป่ะล่ะเผื่อฟุก
เอามาทำหาอะไรล่ะ หมวก2รูก็มีแล้ว
<laughs>
เอาไว้ใส่สองพรีเซตไง
อ๋อ เออ
PVP กับ
เอาไว้ก่อนละกันเอาไว้วันที่ตัวเราโหดขนาดนั้นเราค่อยมาเปิดอีกที โอ้โหวันนี้ถือว่าสุดสุดจริงๆนะตอนแรกกะมาเตรียมว่า6คลิกเนี่ยจะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะตอนแรกเราเห็นของพี่ปอนมาก็หนักอยู่พอสมควรเหมือนกัน
เออ
แต่ก็โอ้โหมาตั้งแต่ครั้งแรกก็ ใช้ได้ครับใช้ได้ถือว่าไม่เปลืองทุนแล้วก็ไม่เปลืองเวลาคนดูด้วย วันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนๆอยากกดผมบอกนะขอให้ได้ก่อน6คลิกยังไงวันนี้ถ้าชอบนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตามให้ช่อง MellowMae ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับแล้วพบกันครับสวัสดีครับ